วันเอาอะไร ฮะ หืม กลับบ้านยังไม่ได้ น้ำยังไม่ลดเลยอ้วน คิดถึงบ้านไง เออคิดถึงบ้านไง หืม ก็น้ำมันท่วมอยู่ สิบหกวันแล้วหมูอ้วนเรายังไม่ได้เข้าบ้านเลยตั้งแต่วันที่ยี่สิบเนาะ ยี่สิบเลย กันยา หืม วัน <laughs> หมูอ้วนไม่ได้เข้าบ้านแล้วครับฝนเข้าบ้านแล้วครับวันนี้ก็ตกหนักเออ เนาะ <laughs> หมูอ้วนติด ติดน้ำท่วมครับ <laughs> เฮ้ย ซื่อๆเดี๋ยววันนี้เราเข้าไปดูบ้านกันนะแต่หนูไปไม่ได้หรอกพี่ต้องพายเรือ รู้ป่ะอ้วน อืม อ้วนอ้วนไอ้อ้วน <laughs> ชู่ชู่น้ำเริ่มลดแล้ว เดี๋ยววันนี้จะไปรถอบตไปต่อเรือนะคะ ต่อเรือแจวเราจะพายเรือเข้าบ้าน เพราะน้ำในบ้านเข้าบ้านมาสามวันแล้วเนาะ ไปดูข้าวของ โอเคค่ะเดี๋ยวค่อยเข้าบ้านไปดูกัน
ช้ำเป็นสีม่วง ขนาดแผลเป็นทางยาวไม่มาก ส่วนที่แผ่นหลังมีรอยช้ำเป็นจ้ำๆเบื้องต้นส่งศพไปชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิต ขณะที่แม่ของเด็กบอกว่าอย่างไร
บอกว่าตัวแม่กับสามีเนี่ยทำงานประจำนะคะ ก็ไม่มีเวลาจะเลี้ยงลูก ก็ไปเสิร์ชหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต ไปเจอสถานที่รับเลี้ยงเด็กเขาคิด แม่ก็เลยลองเอาลูกชายซึ่งอายุ แปด เดือนเนี่ยค่ะ เอาไปฝากเลี้ยง เพิ่งจะเอาไปฝากเมื่อวันที่ สี่ ตุลาที่ผ่านมานี่เองนะคะ สังเกตเห็นตอนที่เวลทอยกับที่หลัง ดังนั้นคุณแม่เสียชีวิตกับการคาใจกับการเสียชีวิตของลูกนะคะ รอยช้ำมันมาจากไหน ในครอบครัวเนี่ยแม่ยืนยันไม่มีใครทำร้ายเด็กแน่นอน และเด็กก็ไม่มีประวัติป่วยเป็นโรคลมชักมาก่อน
เมื่อวานนะคะหนูเอาไปฝากเขา ฝากได้สองวัน อ้วก อ้วกสามสี่ร แต่พอกลับมาเขาก็อ้วก แต่ว่าเขาแบบร้องไห้ตลอด พ่อเขาก็สงสัยว่า
เอาพี่หมีมา พี่หมีอ้วนอยู่ไหนวะ จูดใครเชาะใครวะ หมีไปไหนพี่หมีหนูอะ ฮะพี่หมีอะพี่หมีพี่หมีอะ หมีอ้วนไปไหน มีมี มีใครอะมีใคร มีใครวะอยู่ในตะกร้า เฮ้ยมีใครวะ เฮ้ย เด็กติดเกาะเว้ยเด็กติดเกาะ วันนี้เรารอรถอบตนะคะ จะเข้าไปดูบ้านเนาะ ที่ฝนตกเมื่อเช้าแต่น้องเขาบอกน้ำ ครึ่งเลยหัวเข่าลงไปแล้วเนาะก็เลยจะเข้าไป บ้านเนาะในตัวบ้านเราก็คงลดแล้ว ก็เลยจะเข้าไปทำความสะอาดนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าบ้านเราจะเป็น <laughs> ยังไงบ้างเนาะไม่ได้เข้าตั้งแต่ลึก ถึงอกเนาะทางเข้าตรงหน้าบ้าน เข้าตัวบ้านเราไปสามสี่วันเนาะ แต่น้ำตรงนี้ยังแรงอยู่ โอเคค่ะเดี๋ยว รอรถอบตก่อนนะคะ ฝนตกเมื่อคืนเนาะตีสามยันเช้าไปดูน้ำหน่อยค่ะ ไปดูบ้านเราหน่อย สวัสดีค่ะสวัสดีช่องเมนูแมวต่อเนื่องนะคะ นี่ค่ะเราเข้ามาดูบ้านเนาะหลังจากน้ำลดลงมาได้วันนี้วันที่สองนะคะ ปริมาณน้ำเนาะที่ลงขึ้นไปนู้นครับ ตรงนี้ยังลึกนะคะตรงคอกงัวลงเนาะตรงนี้ลึกนี่เลยค่ะ ขึ้นมา กี้เดินมารถอบตรถเล็กเนาะเข้ามารถเล็กเข้าได้แค่ตรงกีตาร์โป่งเนาะ ตรงสวน ตรงนี้ยังเอวนะคะที่เดินมาเนาะช่วงนี้นะคะจะลึกอยู่เหมือนเดิมค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเดินไปดูบ้านกันค่ะ ยังท่วมกันอยู่เนาะยังอยู่ไม่ได้นะคะ นี่น้ำแต่ ลงจากประตูแล้วนะคะ ทางนี้ได้แค่ลงแค่สองหลังเนาะ ส่วนทางนี้ยัง สองสามหลังเนาะต่ำกว่าประตู นี่หน้าบ้านเนาะครึ่งหน้าแข้ง เพราะอันนี้มันสูงแต่ถ้าถนนก็จะลงไปหัวเข่า ก็คือบ้านเนาะ หมู่บ้านปันสุขนะคะ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบ กันยายนนะคะ ที่เปิดประตูระบายน้ำนะ ห้วยแสนงนะคะ แล้วมาเจอหนักโนรูค่ะ ก็เลย ขึ้นไปโน่นเลยคาบเนาะ ขึ้นเลยไปอีกประมาณฟุตหนึ่งเนาะ ไม้บรรทัดเข้าบ้าน นี่ค่ะ คอกงัวลุง ไม่อยู่แล้วขึ้นโคกันหมด ค่ะปริมาณน้ำ โต๊ะคว่ำหมดแล้ว โอ้ผ้าบงผ้าคลุมเนาะ เอาไม่อยู่อะ ลอยกันไปหมด นี่นะคะ สอบสายกันประตูก็พังเนาะ น้ำซัดหลุดหมดแล้ว น้ำมันแรง ทุ่งข้างหลังเนาะยังเยอะอยู่ ซึ้งข้าวเหนียวไข่ลอยมา เดินไปดูหน่อย หม้อไข่หม้อ นี่นะคะน้ำรอบบ้านยังเข้าอยู่นะคะ น้ำยังสูงนะคะ แต่ตัวบ้านเรานะลดแล้ว ไปหมดแล้วค่ะเก้าอี้ โต๊ะ รับแขก ไปเรียบร้อย ถึงบ้านแล้วค่ะ โอ้ยเปียก ลุยเลยค่ะ โอเคค่ะ มาดูบ้านกันเนาะ ในตัวบ้าน ต้นไม้เราก็กระจัดกระจายลม แรงน้ำเนาะ น้ำเยอะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเข้าบ้านไปดูกัน นี่ พลาสติกคลุมไว้ ช่วยอะไรได้เนาะ พลาสติก โอ้ เตียงพัง โต๊ะพังหมดแล้ว บวมนะคะ เตียงน่าจะบวมหมด โอ้ย โต๊ะกระจกพัง มันเป็นไม้อัดเนาะ ขึ้นมาครึ่งเตียงเนาะ โอ้ย ลื่น ในบ้านก็ลื่นเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราทำความสะอาดเนาะ ต้องเก็บเพราะว่ามัน ล้น ค่ะ เข้าห้องน้องห้องน้ำหมด โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเก็บของกันนะคะ เตียงก็จะโต๊ะพังหมดเนาะ เกือบล้ม มันพิงไว้อยู่ โอเคค่ะ